สวัสดีครับ สื่อวิดีโอนี้จะเป็นคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ การหาโค้ดข้อบกพร่องนะครับ สำหรับโค้ดที่ ไม่มีอยู่ใน หนังสือรวมโค้ดที่ทาง สกายเทคชอป ให้กับลูกค้าไปนะครับ นะฮะซึ่งหนังสือตรงนั้นนะครับก็จะมีการบรรจุโค้ดที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็จะให้ทางลูกค้านะครับ หรือช่างซ่อมเนี่ยนะครับ ไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมบางส่วนนะ อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ท่านสามารถ ช่วยเหลือตัวเองหรือว่านำไปต่อยอดได้เนี่ยในระยะยาวนะเพราะว่าทางเราเองก็ ไม่สามารถที่จะแปลได้ให้ทั้งหมดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ เราจะมาดูนะครับว่าเราจะค้นหาจากทางอินเทอร์เน็ตได้อย่างไร แล้วก็จะแปลมันยังไงนะครับนะ นะเราเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับ นะฮะตรงนี้ผมใช้เครื่อง Macintosh นะครับ จะขึ้นหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะ เราไปที่ Google นะครับ นะฮะ หรือไม่ก็คีย์คำว่า google dot co dot th หรือ google dot com ก็ได้นะครับ ก็คีย์ รหัสปัญหานะฮะที่เครื่องสแกนเนี่ยสแกนออกมาได้นะครับ สมมุติว่าเป็น รหัส B ก็ได้นะครับ B หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะ อันนี้ผมเดาเอานะครับ เสี่ยงๆดูเห็นไหม มันก็จะขึ้นมาให้เราดูเหมือนกัน อันนี้เป็น Mercedes เราลองคีย์คำว่า Toyota นะครับ สมมุติว่าเราต้องการโค้ด Toyota เนี่ยนะครับ นะ คีย์เสร็จปั๊บก็ขึ้นมานะฮะ เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะฮะ เดี๋ยวจะบอกวิธี แปลเป็นไทยให้นะครับ ก็ไม่ยากนะ แปลได้ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะ ตรงนี้มีไหมครับ โค้ดนี้ อาจจะไม่มีนะ มีไหมฮะ ตรงนี้มีนะครับ B <coughs> ลองเข้าไปดูนะครับ ขออภัยครับ นะ คลิกเข้าไปนะครับ Engine Code for สองศูนย์หนึ่งห้า Toyota Chaser ตรงนี้ ไม่ชัดเจนนะครับ นะฮะ ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนแล้วก็ปิดไปตรงนี้นะครับ ผมสมมุติใหม่นะครับ ตรงนี้เราจะสมมุติไม่สมเหตุสมผลก็ได้นะครับ นะฮะ เป็นโค้ด C ก็ได้นะครับ ลองดูนะฮะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า แล้วกันนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นการสมมุติเอานะครับ มีโค้ดตัวนี้จริงไหมนะครับ ลองดูนะครับ เราใช้คำว่า ดี ที ซี ด้วยก็ได้นะครับ ดี ที ซี ก็ย่อมาจากว่า Diagnostic Trouble Code เนี่ยครับ Trouble Code ตัวนี้นะครับ D ก็คือ Diagnostic นะครับ C หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า เป็นรหัสเกี่ยวกับพวก เอ บี เอส นะครับ ลองคลิกขวานะ แล้วก็เปิดดูอีกหน้าหนึ่งนะครับ มีไหม ตรงนี้เป็นมาเข้าเป็นเว็บโฆษณาซะมากกว่านะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไล่ดูต่อไปนะครับ ตรงนี้มันจะมีให้เราดูอยู่นะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่หาไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะคล่องขึ้นนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ นะครับ ก็เป็นหน้าโฆษณานะครับ ไม่เป็นไร ดูไปเพลินๆนะครับ โฆษณาก็โฆษณาไปนะครับ ดูนี่อีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราปิดไปนะ ตรงนี้ขึ้นมานะ โอ บี ดี ทู C Trouble Code Info นะครับ เมื่อกี้ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า เนี่ยครับ เจอแล้วนะครับ Traction Control Disable Lamp Circuit Short to Battery นะครับ ถ้าแปลไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ นะฮะ เราจำหน้านี้ไว้แล้วก็เรามาเปิดอีกหน้าหนึ่งนะครับ คลิกอินเทอร์เน็ตมาเปิดอีกหน้าหนึ่งตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวกนะฮะ โปรแกรมอื่นก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันจะมีให้กดต่อตรงนี้นะครับ ปั๊บ แล้วก็เข้าไป Google เหมือนเดิมนะครับ ครับ ทีนี้ไปพิมพ์คำว่า Google เหมือนกันนะครับ Google เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ Translate ไทย Google Translate ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ Google นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนี่ย แปลภาษานะครับ เนี่ยครับ แล้วก็กดไปปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าเว็บมาตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ Google Translate dot co dot th นะครับ โปรแกรมช่วยแปลภาษาเห็นไหมฮะ เนี่ยขึ้นมา ตรงนี้ก็ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ พอพิมพ์ตรงนี้ก็ขึ้นมานะฮะ คำว่า English นะครับ ให้ใส่ภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ เขาก็จะแปลมาให้เราตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เรากลับไปดูนะครับ หน้าเมื่อกี้นะครับ ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ใช่ไหมครับ Traction Control Disable Lamp นะครับ ลากไปเลยนะครับ Copy ไปนะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ครับ นะฮะ มาคลิกขวา คลิกขวาไม่ได้ พอดีเป็นโปรแกรม Mac นะครับ จะจะดูติดขัดขัดนิดนึงนะครับ ลอง Copy ไปใหม่นะครับ Enter อ๋อ ต้องมาวางตรง Enter นะครับ แล้วก็ Paste แปลว่าวางเนี่ยนะครับ Traction Control อ่า ก็เป็นระบบ traction นี่แหละครับ Disable แปลว่าใช้การไม่ได้นะครับ Lamp แปลว่าไฟนะครับ Circuit แปลว่าวงจร Short แปลว่า Short Circuit เนี่ยครับ To Battery นะครับ ตัวนี้มันก็จะแปลแบบ ตรงตัวแล้วก็แปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ความหมายนะครับสำหรับช่างเนี่ยอ่านแล้วก็จะ พอแปลได้นะครับ คือพอให้เราคลำทางไปหาต้นตอของปัญหาได้นะครับ ก็บอกว่า ควบคุมการลื่นไถลปิดการใช้งานก็คือมันไม่ใช้งานนะครับ แล้วก็ lamp มันก็เลยแปลว่าโคมไฟ นะครับ lamp ก็แปลว่าหลอดไฟไฟโชว์นั่นนะครับ แล้วก็ขีดไฟฟ้าลัดวงจรที่จะแบตเตอรี่ to เขาแปลเป็นว่าที่จะ เราก็รู้แล้วครับว่าไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ด้วย นะฮะก็คือไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยแล้วก็มีเกี่ยวกับแบตเตอรี่ ก็ต้องไปไล่ระบบไฟนะครับ ไอ้ส่วนที่ไฟไปเลี้ยงวงจรอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไปที่ระบบ traction control นะครับ ก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับ เอ บี เอส นั่นเองนะครับ เนี่ยครับทำให้เราสามารถ แปลรหัสปัญหานะครับ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้ ง่ายๆนะครับ ใกล้เคียง กับปัญหาที่เราจะเจอเนี่ย คือคือต้นตอของปัญหาเนี่ย ใกล้เคียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เราสามารถซ่อมรถได้ณจุดตรงนั้น นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับนะ เราลองดูอีกสักตัวนะฮะ เอ บี เอส function enable input circuit failure ตรงนี้อาจจะแปลตรงก็ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวนะ ลบไปก่อนนะครับ อ่า แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ paste แปลว่าวางเนี่ยนะครับ เอ บี เอส function enable input circuit failure ก็คือฟังก์ชัน เอ บี เอส เนี่ยครับนะฮะไอ้วงจรนะฮะวงจรการป้อนข้อมูล ที่เปิดใช้งานล้มเหลว ก็แปลได้อยู่แล้วเนี่ยครับ ก็คือฟังก์ชัน เอ บี เอส เนี่ย ไอ้วงจร ที่มันเอาเอาข้อมูลเข้ามาเนี่ย การป้อนข้อมูลคือเอาข้อมูลเข้ามาเนี่ย มันล้มเหลว นะฮะ ไอ้ตรงนี้อาจจะไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะครับ นะครับ ไอ้วงจรที่เอาข้อมูลเข้ามาที่จะไปประมวลผลเนี่ย มันใช้การไม่ได้หรือมันล้มเหลวครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้เองนะครับทำให้เรา สามารถ แปลตรงนี้ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้อง ไปกังวลนะครับ ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรภาษาจีนก็ได้นะครับนะ นะก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งช่างก็ จะต้องศึกษาตรงนี้ไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ นะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ